ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพาทำลำโพงบลูทูธจากกล่องกระสุนนะครับ ก็มาดูครับว่าเราจะมีขั้นตอนการทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาแบ่งนะครับ มาแบ่งกึ่งกลางนะครับของกล่องนะครับผมแล้วก็จะขีดเส้นครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการที่ผมจะวางลำโพงนะครับ ผมก็จะเอาลำโพงมาวางเทียบดูครับว่าผมจะวางตำแหน่งแบบไหนนะครับผมลักษณะผมการวางก็จะวางตำแหน่งแบบนี้นะครับผมในส่วนสติกเกอร์นะครับ ทางเจ้าของลำโพงนี้ครับก็อยากให้เอาไว้เหมือนเดิมครับ เอาออกแค่ขาวๆนะครับผมก็จะมาดูครับ อันนี้ผมก็จะทำการขีดเส้นนะครับผมแล้วก็ดูว่ากึ่งกลางมันเท่าไหร่ครับผมได้ตามขนาดที่เราต้องการไหมครับ แล้วเราก็จะแบ่งลำโพงส่วนตรงกลางนะครับผมเป็นวางลำโพงแหลม2ตัวนะครับ อันนี้ก็จะขีดครับแล้วจะแบ่งกึ่งกลางครับแบ่งกึ่งกลางลำโพงแล้วก็วางครับให้ได้ช่องไฟเท่าๆกันนะครับผมก็จะใช้เวอร์เนียในการวัดนะครับผมอันนี้ก็พอวัดเสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นไปเลย ขีดเส้นตามรอยไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะหารูครับหารูเจาะของร้อยน็อตนะครับผม การเจาะก็ง่ายๆครับ อันนี้เราขีดเส้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูครับว่าเราจะแบ่งกึ่งกลางอะไรยังไงนะครับผม นี่ผมก็จะหารูตัดนะครับ อันนี้ก็จะเจาะรูเพื่อให้ลมมันออกอะไรประมาณนี้ครับผมจากที่ FC เขาได้แนะนำผมมานะครับว่าให้เจาะรูลมออกด้วยอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ผมก็จะมาปรับแก้กับชิ้นงานตัวนี้ของผมนะครับผม อันนี้ก็หาตำแหน่งรูเรียบร้อยครับแบ่งช่องไฟให้ได้เท่าๆกันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าตำแหน่งจะได้ประมาณไหนนะครับ ก็หลังจากที่เราแบ่งอีกฝั่งแล้วเราก็มาแบ่งอีกฝั่งนะครับผมก็ตำแหน่งก็เหมือนกันครับเพราะว่า2ฝั่งเราเจาะเหมือนกันนะครับผมพอเสร็จใบที่1แล้วเราก็มาต่อใบที่2เลยครับผมก็จะหากึ่งกลางเหมือนกันครับแต่ว่าลักษณะการวางลำโพงจะไม่เหมือนกันนะครับผมนี่ผมก็ต้องค่อยๆคิดว่าผมจะวางลำโพงอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูครับลำโพง2ใบก็จะวางแตกต่างกันนะครับผมอันนี้เป็นตำแหน่งที่ผมหาไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการเจาะรูแล้วก็ผ่านะครับผมอันนี้ก็จะเจาะรูอากาศออกก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวที่แล้วที่ทำมันก็จะมีประสบการณ์แล้วครับว่าถ้าเราเจาะรูอากาศเงี้ยที่หลังนะครับมันก็ทำให้เราเจาะรูยากครับเพราะว่าแผ่นเหล็กมันค่อนข้างอ่อนนะครับผมมันก็จะทำให้เราเจาะยากขึ้นนะครับ นี่ผมก็จะใช้รูไล่ระดับนะครับก็จะมีรูเล็กบ้างใหญ่บ้างครับเพราะว่าต้องเจาะให้มันสวยครับผมให้มีความแตกต่างของแต่ละรูครับอันนี้ก็จะรับดอกสว่านครับ <laughs> มันไม่คมครับผมพอเจาะเสร็จแล้วก็คมกริบเลยครับผมรับเสร็จแล้วก็คมกริบเลยอันนี้ก็ต้องเจาะไปคิดไปว่าเราจะวางยังไงให้มันสวยครับแล้วให้มันได้กึ่งกลางให้มันได้เท่าๆกันอะไรประมาณนี้ครับช่องไฟแต่ละอันครับผม อันนี้ก็ค่อยๆเจาะไล่ไปนะครับผม อันนี้ก็จะเจาะเป็น3ช่วงครับเจาะเป็น3ช่วง จะแบ่งแบบนี้แต่ว่าผมต้อง mark ไว้ก่อนนะครับผม <laughs> mark รูไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะรูไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างนี้มันก็จะไม่สวยนะครับผมแต่ว่าในการเจาะนะครับบางทีก็จะมีการเจาะมันก็จะมีการเลื้อยบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม อันนี้ก็หาอะไรมาลองหน่อยดีกว่าครับจะได้สูงขึ้นจะได้เจาะง่ายๆขึ้นนะครับผม อันนี้ก็มาต่อที่ชั้นที่3แล้วนะครับ ชั้นที่3เราก็จะไล่เป็น step ไปนะครับผม แล้วก็เจาะครับ step แบบไหนก็เดี๋ยวมาดูกันครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยแหละครับผมสามเหลี่ยมแทงลงไปนะครับอันนี้ก็จะเจาะรูสุดท้ายตรงกลางนะครับผม ก็แบบนี้เลย นี่ก็ใช้ดอกลบคมเก็บหน่อยครับผมเจาะลบคมลบคมพวกรูที่เจาะอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับต่อมาเดี๋ยวเราก็มาต่ออีกตัวนะครับผมอีกตัวนั้นก็จะเจาะตามตำแหน่งที่ผมได้ mark ไว้เลยนะครับผม mark ไว้เลยอันนี้ผมก็จะขีดเส้นยาวๆครับผม ขีดเส้นยาวๆไปเลยแล้วก็วัดในแต่ละจุดครับวัดหาขนาดในแต่ละจุดครับก็จะเว้นระยะห่างประมาณ1เซน1เซน1เซนอะไรครับในแต่ละแถวครับผม อันนี้ก็จะวัดไปครับเจาะไปเรื่อยๆครับ เจาะแล้วก็แบ่งไปเรื่อยๆครับ สองฝั่งก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เจาะดอกที่2ครับก็คือดอกที่ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับดอกแรกครับเป็นดอกเจาะที่ผมเจาะนำครับผมเพราะว่าดอกเล็กครับจะเจาะง่ายกว่าแล้วก็จะทำให้ดอกมันไม่ค่อยเลื้อยครับผม นี่ก็มาเจาะไล่ๆไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะค่อยเก็บตามมุมนะครับผมเก็บตามมุมไปก่อนเพื่อจะไม่ให้ทำการเจาะเลยหรือเจาะเกินครับผม <laughs> อันนี้การเจาะก็จะประมาณนี้เลย เจาะไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ step ไปเรื่อยๆเลย เจาะดอกเล็กเสร็จแล้วเรามาไล่เจาะดอกใหญ่ครับผม การเจาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม จะเสร็จแล้วประมาณนี้เลยต่อมาก็มาลบคมครับลบคมรู ลบคมรูแล้วก็ใช้ดอกที่ใหญ่กว่าดอกที่เราเจาะเป็นดอกที่2นะครับผม ชิ้นงานก็จะลบคมสวยประมาณนี้เลยครับต่อมาครับผมก็จะมาเจาะรูที่ผมได้ mark ไว้เลยครับเจาะรูเพื่อที่จะใส่น็อตลำโพงอะไรประมาณนี้ครับผม ต่อมานะครับเราก็มาวัดลำโพงครับเพื่อที่จะผ่านะครับผมก็ใช้เวอร์เนียร์ขีดแบบนี้แต่ว่าแนะนำไม่ให้ทำตามผมนะครับเพราะว่าผมอาจจะรู้ว่าผมต้องใช้น้ำหนักมือเท่าไหร่ครับผมเพื่อให้เป็นรูเฉยๆบางคนถ้าใช้ไม่เป็นก็จะไปกดจนหัวมันพังเลยนะครับผม <laughs> นี่ก็เราใช้ดอกโอซอนครับเจาะรูนะครับผมเจาะรูเพื่อให้ลำโพงมันร้อยผ่านได้นะครับส่วนอีก2รูนะครับมันใหญ่ไปครับผมไม่มีสว่านโอซอที่ใหญ่ขนาดแบบ60เซนติเมตรอะไรประมาณนี้มาเจาะครับมันก็เลย ไม่ได้ใช้การเจาะแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าผมไปซื้อดอกเจาะมาครับดอกมันก็อยู่ 400-500 มันไม่คุ้มครับผมก็ใช้เป็นหินเจียนะครับผ่านะครับผมทำได้แบบนี้ผมก็ต้องลุยแบบนี้ครับ <laughs> ลดต้นทุนครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการผ่านะครับผมก็จะผ่าในลักษณะแบบกากบาทเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าอย่าให้เลยเส้นตามที่ผมได้ mark ไว้นะครับผมไม่งั้นมันจะไม่สวยครับผมอันนี้ก็ค่อยๆผ่าไปครับ ผ่าไล่ไปเลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะทำการเจียขอบงานครับเจียขอบงานที่กลมๆครับผมนี่ก็จะผ่าไว้2อันนะครับเพื่อที่จะทำทีเดียวเลยนะครับผม ก็จะผ่าไล่ไปเลย ผ่าเหมือนกันทั้ง2ฝั่งเลยนะครับผมแต่ว่าการวางลำโพงทั้ง2อันจะไม่เหมือนกันครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้เราก็จัดให้เขาได้ครับผม <laughs> ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ชิ้นงานก็เริ่มโอเคแล้วนะครับผม อันนี้เราก็เคาะออกไปนะครับ ตีออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะไปงอให้มันหักแล้วก็ใช้ตะไบเก็บอีกทีนะครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้ก็งอไปก่อนนะครับ ก็มาค่อยๆเก็บอีกทีนะครับผม อีกใบหนึ่งก็จะทำงานลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะตัดไปทำตรงอื่นก่อนนะครับ เพราะว่าลักษณะงานมันทำเหมือนกันเลยครับ ชิ้นงานที่ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับผมก็จะใช้ตะไบนะครับ เก็บนะครับ เก็บรายละเอียดครับผม ตามแบบรอยที่มันจะทำให้เราบาดมือได้อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็เจียเก็บตรงรูที่เราทำการเจาะด้านในครับผม ก็เจียไปเลยครับผม นี่เราก็มาทำการลบคมอีกหนึ่งครั้งครับผม ต่อมานะครับ ผมจะมาติดตั้งแอมจิ๋วนะครับ ใส่ที่ตัวฝาของเรานะครับผม ผมก็ต้องมาวัดแล้วก็แบ่งขนาดให้เท่ากันนะครับ เพื่อให้เราเจาะรู3รูได้ครับ การแบ่งก็ง่ายๆครับผม ก็ขีดเส้นตรงกลางขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็แบ่งออกไปซ้ายขวาครับ ก็จะได้ขนาดตามที่ผมต้องการครับ เพื่อที่ให้รูไม่คลาดเคลื่อนนะครับผม ก็ต้องใช้เวอร์เนียร์ในการวัดนะครับผม อันนี้ก็ทำการเจาะรู3รูครับ เจาะไปเลย3รู และอีกรูหนึ่งผมก็จะเจาะเป็นรูสำหรับเปิดสวิตช์เปิดปิดครับ อันนี้ก็จะลองมาทาบดูก่อนครับ แล้วก็มาเจาะรูอีก1รูครับผม เพื่อที่จะใส่เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผม อันนี้ก็จะดอกค่อนข้างใหญ่พอหน่อยครับ อันนี้เราก็ไล่เจาะไปเรื่อยครับ 2อันก็ทำเหมือนกันครับ แบ่งเหมือนกันเลย แล้วก็เจาะในลักษณะเดียวกันเลยครับ นี่ก็จะแบ่งแล้วก็ขีด แล้วก็หารูเจาะครับ อันนี้ก็จะเจาะ3รูครับ เจาะไล่ไปเลยครับ เจาะไล่ขนาดไปเลย ก็จะเจาะดอกเล็กไปหาดอกใหญ่ครับผม แล้วเราก็เอามาเทสดูนะครับ อันนี้ก็มาทำการประกอบลำโพงครับผม ประกอบลำโพงครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรครับ <laughs> แต่ว่ามันควรต้องมีครับผม ผมก็จะใส่ไปแบบนี้ครับผม นี่เราก็ทำสายรอไว้ก่อนครับ แล้วก็มาเริ่มติดตั้งลำโพงครับ อันนี้ก็จะใส่สายคู่บวกคู่ลบครับ เป็นธรรมดาครับผม สายคู่บวกคู่ลบธรรมดาไม่มีอะไรนะฮะ นี่ก็จะใส่ไปเลย แล้วก็ม้วนพับแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้บัตรกีนะครับ บัตรกีไปเลยครับ ก็จะเตรียมไว้ทั้งหมด4ตัวนะครับผม ส่วนแหลมเนี่ยเราก็จะมาทำกันอีกทีนะครับ มาประกอบตัวแหลม เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบตัวแหลมกันเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ทำตัวเมื่อกี้เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ก็จะมาทำการประกอบตัวแหลมครับ ตัวแหลมก็จะมีทั้งหมด4ตัวเหมือนกันนะครับผม ก็จะใช้4ตัวครับ อันนี้ก็งอค่อนข้างยากหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็ก เป็นเหล็กลวดอะไรประมาณนี้ครับผม นี่เราก็มาเริ่มใส่ครับ บัดกรีไปเลย บัดกรีไปเรื่อยๆครับผม ไอตัวตะกั่วเนี่ยดีมากเลยครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาเลยนะครับ <laughs> ผมก็ซื้อมาแบบนี้ครับ ต่อมาครับผมก็จะมาเจาะรูเพื่อที่จะร้อยสายเสียบชาร์จแบตนะครับผม นี่ก็มาเจาะตัวที่2ครับ ตัวที่2ก็จะเจาะไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าฝามันทำคนละฝาคนละฝั่งอะไรประมาณนี้ครับผม นี่ก็จะเอาแอมจิ๋วนะครับมาใส่แบบนี้ครับ แล้วก็ขันน็อตล็อกนะครับผม ล็อกไปเลย3ตัวครับ แล้วก็จะใส่ตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับผม ใส่ไปเลยสวิตช์เปิดปิดครับ ต่อมาก็จะมาใส่ฝาเปิดวอลลุ่มครับผม ที่จะไว้สำหรับหมุนนะครับ หมุนเปิดปิดนะครับผม นี่ก็เป็นฝาที่2ครับ ก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็จะใส่ตัวถอดตัวน็อตออกก่อนนะครับผม แล้วก็มาประกอบตัวน็อตเข้าไปแบบนี้ครับ ลักษณะงานก็เหมือนกันครับ แล้วก็ขันนิดนึงครับผม พอตึงๆมือครับ แล้วก็ใส่สวิตช์เปิดปิดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการประกอบพวกชุดไฟกันเลยนะครับผม ผมก็ไม่มีเวลามา สาธิตการต่อสายไฟสักทีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมสัญญาว่าผมต้องมา บอกวิธีการต่อแบบละเอียดนะครับผม อันนี้ก็จะทำการบากครับ บากเพื่อที่จะใส่ลำโพงได้ครับ เพราะว่าสังเกตนะครับลำโพงจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าลำโพงที่ผมใส่มันเป็นแบบไหนนะครับ มันจะมีเงี่ยง2ฝั่งนะครับผมทำให้ผมต้องมาบากแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูครับว่าทำไมผมถึงต้องบากนะครับ นี่ก็จะเป็นสาเหตุที่ผมต้องบากนะครับ มันจะมีสองฝั่งยื่นมาแบบนี้ครับทำให้ผมใส่ไม่ได้นะครับผม ต่อมาครับเราก็มาทำการประกอบลำโพงเลยครับผมผมก็จะใส่ลำโพงตัวแหลมนะครับ ไปแบบนี้ครับ2ฝั่งนะครับผม ใส่ไปเลย2ฝั่งครับ แล้วก็ขันน็อตไปเลยครับผม แล้วก็จะใส่ลำโพงชุดมาเลยครับ2ตัวครับผมเป็นลำโพงขนาด3นิ้วนะครับผมใส่ไปเลยครับ2ตัวครับ วางแบบนี้เลย ต่อมาก็มาทำอีก1ตัวครับ การวางในแต่ลำโพงแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะใช้แอลกอฮอล์นะครับ ฉีดนะครับผม ฉีดลักษณะแบบนี้เลยครับผม เพื่อที่จะเอาคราบกาวคราบอะไรที่มันติดอยู่ครับ เพราะว่าผมลอกสติกเกอร์ออกไป1แผ่นนะครับผม นี่ผมก็จะใส่ตัวแหลมครับ ตัวแหลมอยู่ตรงกลางครับ การวางก็อยู่ตรงกลางนะครับผม นี่ก็จะล็อก4ตัวครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการปอกสายไฟครับผม เพื่อที่จะประกอบสายไฟนะครับ เข้ากับตัวแอมจิ๋วนะครับผม ประกอบลำโพงเข้ากับตัวแอมจิ๋วเท่านั้นเองนะครับ เราก็มาเริ่มต่อเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะต่อตัว แบตเตอรี่นะครับ เข้ากับสวิตช์ก่อนนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ นี่เราก็จะจ้ำหางปลานะครับ ไปเชื่อมต่อกับตัวสวิตช์แบบนี้ครับ เราก็จะลาก ไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับ มาผ่านสวิตช์แล้วก็ไปเสียบที่ตัวแอมนะครับผม อันนี้ผมก็จะทำการจ้ำครับ เป็นขั้วสายที่ผมต้องจ้ำครับ อันนี้ก็ใส่แบตไปแล้วนะครับผม ต่อมานะครับ ผมก็จะมาบัดกี้ตัวเสียบแบตนะครับผม ตัวเสียบแบตก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตัวเสียบแบตครับก็จะเสียบจากสายชาร์จนะครับ 12 โวลต์นะครับ เข้ากับตัวเครื่องนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆครับ ก็จะทำอยู่2ชุดนะครับผม ก็จะเสียบตามขั้วบวกขั้วลบครับ ง่ายๆครับผม ไม่มีอะไรมากมายเลยครับ การทำลำโพงครับผม แล้วก็มาทำการประกอบกันเลยนะครับ การประกอบก็จะประกอบลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็จะใส่ตัว เสียบไปด้านหลังแบบนี้ครับผม เพื่อชิ้นงานมันดูสวยขึ้นนะฮะ ค่อยๆจ้ำไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ต้องค่อยๆไล่ครับ มัดรวมแบบนี้ครับผม แล้วก็จะไปดูครับว่าเราจะใส่นะครับ L บวก L ลบ แล้วก็ R บวก R ลบ อะไรประมาณนี้ครับผม มันก็จะมีเขียนไว้นะครับผม ก็จะแยกเป็นฝั่งๆไว้นะครับผม ฝั่งไหนเป็นฝั่งบวกฝั่งลบครับ ก็ค่อยๆไล่ไปนะครับผม นี่ผมก็จะย้ำอีกตัวนะครับ การทำงานก็เหมือนกันเลยนะครับผม ก็จะย้ำเหมือนกันนะครับ จากก็จะจ่ายไฟจากแบตมาผ่านตัวสวิตช์เปิดปิด แล้วก็เข้าที่แอมป์นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะบอกนะครับ การทำงานมันก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม แล้วเราก็จะต่อจากไฟเข้ามาหาแบตอีกทีหนึ่งครับ เหมือนที่ทำตัวเมื่อกี้ครับผม นี่ก็จะร้อยผ่านครับ ขันๆไปเลยครับ นี่ก็จะใส่ตัวต่อนะครับ เพราะว่าเสียบกับต่อตรงเสียบดีกว่าครับ ถ้าต่อตรงมันไม่ค่อยแข็งแรงครับผม <laughs> ต่อมาก็จะมาย้ำอีกตัวนะครับผม การทำงานไม่มีอะไรเลยครับ ทำง่ายๆครับลำโพงครับ พี่ๆท่านใดก็ถ้ามีตู้ก็สามารถสั่งมาทำเองได้เลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นตู้อะไรก็แล้วแต่ครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมครับผม เสียงก็อาจจะไม่ perfect เท่ากับ Marshall อะไรเงี้ย <laughs> ของเขามันมาตรฐานอยู่แล้วครับ ของเขาทำกล่องมาดีครับผม ก็ค่อยจ้ำครับ จ้ำไปเรื่อยๆครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ชิ้นงานที่ประกอบเสร็จแล้วทั้ง2ตัวครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะหาเศษไม้นะครับ มายิงกาวนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อนะครับ ให้มันไม่ให้มอเตอร์ เอ้ย ไม่ให้แบตนะครับ มันไปเชื่อมต่อกับตัวกล่องเราโดยตรงนะครับ ผมก็จะให้มีไม้นะครับ มาเป็นตัวแปรนะครับ ก็คือเหมือนกับตัวไม่ให้มันสัมผัสกับตัวโครงสร้างเราโดยตรงเลยประมาณนี้ครับผม ก็จะมีไม้วางแบบนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะยิงกาวลงไปที่ตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็จะประกอบในลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จนะครับผม 1ตัวครับ แล้วก็มาติดสติกเกอร์อินกับวินเทจหน่อยนะครับ <laughs> แปะสติกเกอร์ไปเลย นี่ก็จะมาอีกตัวหนึ่งผมก็จะมาแปะด้านไหนก็มาดูนะครับ ผมก็จะแปะด้านหน้านี่แหละครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงตัดนะครับ ที่ผมจะต้องผ่าครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยต่ออย่างเงี้ย ผมก็จะใช้ไม้บรรทัดนะครับ ทาบไปเลย แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับผม ใช้คัตเตอร์กรีดแบบนี้เลย คัตเตอร์กรีดไปเลยนะครับ ผ่าไปเลย แล้วก็จะล่นลงมาครับ ล่นแผ่นลงมาครับ แล้วก็ลอกครับ ส่วนตัวนี้ครับมันขยับขึ้นเกินไปเดี๋ยวผมจะลอกแล้วล่นมันลงมาหน่อยครับผม <laughs> เพื่อให้รอยต่อมันสวยๆครับผม ใกล้เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็จะใส่ขาชิงนะครับผม เรียกเป็นขาชิงแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าในศัพท์ทางการเขาเรียกว่ายางรองอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าเรียกเป็นขาชิงยาง <laughs> ก็จะใส่เหมือนกันทั้ง2อันเลยนะครับผม ใส่ไปเลย อันนี้ก็เป็นชิ้นงานตัวที่1ที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับมุมรวมๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวที่2นะครับ มันก็งานก็ค่อนข้างคลาสสิกนะครับผมส่วนการใช้งานครับ ก็จะเสียบแบตไปแบบนี้ครับ แล้วก็ไปเสียบที่ปลั๊กครับ อันนี้สถานะคือแบตไม่มีนะครับผม ส่วนสถานะที่แบตเต็มแล้วก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นงานที่2ตัวที่ผมทำวันนี้ครับ ก็จะแตกต่างจากเดิมไปนะครับผม ก็เรื่องของลวดลายแล้วก็การวางอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อมาที่ผมจะมาดูการใช้งานครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เราก็จะหมุน volume ไปงี้ครับ แล้วเราจะรอจนกว่าจะมีเสียงตืดอะไรสักอย่างเลยนะครับผม พอมีเสียงแล้วเราก็มาดูครับว่ามันจับ อันนี้ก็คือจับกับบลูทูธผ่านโทรศัพท์นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าจะเปิดยังไงครับ ผมก็จะเข้าไปที่เพจ อินกับวินเทจ ครับ เข้าไปที่เพจเลย แล้วก็จะเปิดเสียงที่ผมได้อัดคลิปให้ดูครับ เพราะว่านี้ก็
ก็สวัสดีครับวันนี้ผมร้านของชามครับผมมาเจอขวดหงทองครับที่ร้านของเก่าครับผมก็จะซื้อขวดหงทองเนี่ยครับไปทำงาน DIY
เหมือนกับเป็นตัวอย่างว่าเปิดลำโพงเปิดติดนะอะไรประมาณนี้ครับ แต่พี่ๆท่านใดที่อยากฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะ ปักไว้ใต้คอมเมนต์ครับเป็นคลิปวิดีโอเป็นเสียงเพลงอะไรประมาณนี้ครับผมก็
ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมทำอะไรครับก่อนอื่นครับผมก็ต้องทำการเปิดขวดครับ
ถ้าชอบก็ฝากติดตามอินกับวินเทจด้วยนะครับ ขอบคุณคร
แล้วก็แช่
ั บ